ไปยัง5 4 3 2 1อ่ะก่อนอื่นเลยแนะนำตัวนิดนึง
THX
We are Thanks.
We are
วันนี้เป็นไงบ้างมาคมชัดลึกอวอร์ดเลยรู้สึกไงบ้าง
ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ Thanks ได้มาคมชัดลึกอวอร์ด 2025 ค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มางานนี้ค่ะ
เรียกว่ามาร่วมให้กำลังใจกับนักแสดงพี่ๆนักแสดงเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ยินดีกับพี่ๆนักแสดงศิลปินทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลค่ะ
เรียกว่าวันนี้ศิลปินเยอะ มากๆเลยเนาะรู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากแบบว่าตั้งแต่เดินเข้ามาในงานเลยคือเห็นแบบพี่ๆนักแสดงศิลปินแบบหลายท่านมากๆเลยค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเรา Thanks ด้วยค่ะ
เรียกว่าเรามันแบบปลุกพลังในตัวเราไหมคะที่เห็นที่ศิลปินมาร่วมงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราค่ะใช่ที่ แรงบันดาลใจในการแบบทำงาน
ใช่ว่าที่แบบเราจะได้รางวัลหรือเปล่าในอนาคต
ใช่ไหม
นะฮะแต่เห็นว่ามีแฟนคลับก็มากันเยอะเนาะหลายๆคนให้กำลังใจศิลปินหลายๆคนของเราด้วย
มีค่ะ ใช่ค่ะ แบบขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าเขาได้มีแบบส่งรูปภาพมาให้ว่ามารอแล้วจะมาถึงกี่โมงด้วยค่ะ
แล้วเมื่อกี้ก็คือตอนลงบันไดเลื่อนมาก็คือมีป้าย thanks ด้วย
นะฮะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แฟนคลับเตรียมมา
เพราะเราก็มีบ้านของเราแล้วใช่ไหมแฟนคลับ
มีแล้วค่ะ
ชื่อบ้านอะไรนะนั่นน่ะ
Thank
บ้าน
แตงกี้
you
แฟน
ค่ะ ชื่อแฟนดอม
ชื่อน่ารักคือน่ารักมากน่ารักไหม
น่ารักน่ารักความหมายก็ดีค่ะ
อ่าฮะ
เอาความหมายก็คือ thanks ก็คือพวกเรา ก็คือคำว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ ส่วนกี้นะคะ มาจาก sweetie ค่ะ ย่อสั้นๆแปลว่าที่รักค่ะ ก็จะเป็นแบบคำน่ารักน่ารักเหมือนขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้ค่ะ
เราชื่นใจไหมที่มีแฟนคลับแบบคอยให้กำลังใจเราในการทำงาน
ชื่นใจมาก เพราะว่า แบบแต่ละคนคือเราไปงานไหนเขาติดตามตารางงานของเราแบบทุกวันเลยค่ะ แล้วเขาก็มาหาเราแบบทุกงานเลยด้วยค่ะ
คนอื่นรู้สึกไงเป็นไงน้องรู้สึกไงคะดีใจไหมคะที่แฟนคลับเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ต้องบอกว่าเหมือนแต่ละงานเราก็จะมีรวมพลใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เหมือนแบบ พองานรวมพลเราก็จะมีแฟนคลับหน้าใหม่ ๆ แบบขึ้นมาอีกแล้วก็
แบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ยินดีที่แบบได้รู้จักกับทุกคนมาก
แต่เราก็ service แฟนๆผ่านแบบโซเชียลของเราแฟนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
ๆใช่ค่ะแล้วก็มีไลฟ์คุยกับแฟนคลับ ใช่เป็นไลฟ์เดี่ยวของแต่ละคนเลยใช่
เรียกว่าเป็นช่องทางที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนาะแล้วผลงานล่ะเตรียมมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ชมอีกไหมหรือว่าแบบกำลังแอบซุ่มอะไรไหมคะ
ตอนนี้ก็จะปล่อย Single ที่ 3 ค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจ อยากให้รอติดตามกันมากค่ะ
แต่รับรองว่ายังไงฮะ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
นะเพราะสอง Single ที่ผ่านมาเรียกว่าก็กระแสตอบ รับก็ดีเลย
ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนรอติดตาม Single ที่ 3 ของพวกเราค่ะก็มีถามกันมาบ้างว่าเมื่อไหร่จะออก
อ่าฮะ
เมื่อไหร่จะออก Single ที่ 3 จริงๆ พวกเราแบบอยากออกมาก แต่ว่าอยากแบบทำให้มันดีที่สุดแล้วก็แบบออกทีเดียว
อ่าฮะ
จริง
ซ้อมหนักกันไหมคะทั้งร้องทั้งเต้น
ช่วงนี้แบบซ้อมหนักด้วยค่ะ
อ่า ใช่
อ่าฮะ
เต็มที่เลยค่ะ
มันจะมีแบบ spoil มาหน่อยนึงได้ไหมหรือว่ายังไม่ได้คะต้องรอทีเดียวเลย
คิดว่าไม่น่าได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อาจจะเป็นอะไรใหม่
อาจจะแบบไม่มีในเพลงหนึ่งเพลงสอง
อะไรใหม่ๆแล้วหนึ่ง อ่าฮะ
ใช่เก็บไว้ก่อน
เป็นลุคที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่าฮะที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนี่น่าจะเด็กกว่าเดิมไหมอ่ะ
ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะอยากให้ฝากผลงานแล้วแบบช่องทางการติดตามของเรานิดนึง
ๆ ค่ะก็สามารถติดตามพวกเรา Thanks นะคะ ได้ที่ Thanks Official Underscore ชื่อเดียวกันทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็ฝากซิงเกิลของพวกเราทั้งสองซิงเกิลด้วยนะคะ ดูได้ที่ YouTube ช่อง E29 ค่ะ
สุดท้ายอยากให้กำลังใจแล้วก็แบบแสดงความยินดีที่ได้รางวัลคมชัดลึกในปีนี้นิดนึง
ค่ะก็ พวกเราเป็นตัวแทนนะคะจาก 7 คนมา 5 คนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ได้เข้าชิง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะที่เปิดให้มองกล้องพี่
ค่ะ